สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintlalita88 หรือช่อง Minecraft Infinity ค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านการ์ตูนเรื่องเหล่าวายร้ายที่ฉันเลี้ยงดูมาอย่างดี เดินทางมาถึงตอนที่ 48 แล้วค่ะ ณ วิหารคาราเทีย ถึงวิหารแล้วครับ <sighs> ในที่สุดก็ถึงสักที เหนื่อยแย่เลยนะคะ กระทัดรัดดีจัง พรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางเมื่อไหร่ล่ะคะ ถ้าอยากแวะดูภูเขาคาราเทียด้วยก็ต้องออกเดินทางแต่เช้าครับ ที่นั่นน่ะ พอบ่ายก็มืดแล้วครับ งั้น 7 โมงเช้าแล้วกันค่ะ ได้ครับ ผมจะไปบอกกับคนขุดแร่เอาไว้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนา ขอพักก่อนเถอะ ไม่ไหวแล้ว ฉันยมแล้วเนี่ย พักอะไรกัน เราต้องไปดูบรรยากาศหมู่บ้านหน่อยสิ เธอเป็นนางมารร้ายได้ไงกันเนี่ย เข้าไปทักทายเหล่าท่านนักบวชและเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเถอะ โอ้ยคุณพระเจ้า ยินดีต้อนรับค่ะ ท่านนักบวชที่มาจากวิหารใช่ไหมคะ ฉันชื่อดูดูที เป็นนักบวชฝึกหัดค่ะ น่ารักจัง ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันชื่อว่าฮันนา สังกัดมหาวิหาร ส่วนทางนี้คือฟินเซฟค่ะ ที่จริงวันนี้นักบวชอย่างเป็นทางการต้องเป็นคนมารับรองท่านทั้งสอง แต่พอดีว่าท่านนักบวชป่วยเลยออกมาไม่ได้นะคะ ค่ะ ป่วยงั้นเหรอ ไม่กี่วันก่อนท่านนักบวชล้มกลิ้งบนภูเขาคาราเทียตอนกำลังเดินเลี่ยงปีศาจนะคะ ตายจริง บาดเจ็บหนักหรือเปล่าคะ ท่านนักบวชรักษามาดูอาการและก็ใช้น้ำมนต์แล้ว ตอนนี้ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ แต่ก็ต้องรอจนกว่ากระดูกที่หักจะสมานกันอยู่ดี กระดูกหักเลยเหรอ ไม่ว่าอย่างนั้น ฉันว่าเรากลับกันเลยจะดีกว่านะ ถอยเถอะ คนขับรถม้าคงยังไม่กลับใช่ไหม เดี๋ยวฉันไปตามเขามา หยุดก่อน ฟินเซฟ ท่านนักบวชช่วยพาเราไปที่พักได้ไหมคะ โดนปีศาจเล่นงานจนกระดูกหักเลยนะ นี่มันไม่ใช่แล้ว ปีศาจไม่ได้ทำค่ะ ท่านกลิ้งตกจากเขาต่างหากค่ะ เอาเป็นว่าฉันทำความสะอาดที่พักให้จนเอี่ยมอ่องแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ ดูสิเนี่ย ฟินเซฟ นายควรขอบคุณในความขยันของท่านนักบวชสิ ไม่สิ นี่ฉันกำลังขอบคุณด้วยการปล่อยมันไว้อย่างนั้น แล้วกลับไงเล่า ท่านทั้งสองดูสนิทกันดีจังเลยนะคะ บางครั้งฉันก็คิดว่าถ้ามีเพื่อนนักบวชอยู่ด้วยก็คงจะดีไม่น้อย วิหารคาราเทียมีคุณดูดูทีเป็นนักบวชฝึกหัดคนเดียวเหรอคะ ค่ะ วิหารเล็กๆแบบนี้มีนักบวชฝึกหัดไม่เยอะหรอกค่ะ คงเหงาแย่เลยงั้นระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ก็คิดซะว่าฉันเป็นเพื่อนได้เลยนะคะ ท่านนักบวชดูดูทีอายุเท่าไหร่เหรอคะ ปีนี้ฉันอายุ15ค่ะ งั้นก็ห่างกับเราไม่เท่าไหร่เองนะสิ ห่างไม่เท่าไหร่อะไรกันล่ะ น่าไม่อะไรจริงๆ หุบปากนะฟินเซฟ ใจฉันยังอายุหลักสิบอยู่เลยอย่าพูดมากฟินเซฟ ไปกันเถอะต้องรีบไปเที่ยวดูข้างนอกซะหน่อยแล้ว ฉันจะกลับมาหาวิหาร ว่าแต่นายไม่มีชุดไปรเวทที่ดูไม่เหมือนชุดนักบวชเลยหรือไง ไม่เบื่อสีขาวบ้างเหรอ ไม่ได้เที่ยวสักหน่อยจะให้ฉันแต่งหล่อไปทำไมล่ะ ถ้าจะปีนเขาก็ต้องเตรียมชุดสีมืดๆมาสิ ทำไมไม่สั่งให้ฉันใส่ชุดเกราะไปเลยล่ะ ชุดเกราะอะไรกันล่ะ พวกเราปลอดภัยจะตาย เธอรู้ตัวไหมว่าตอนนี้ตัวเองดูชั่วร้ายมาก นายนี่ก็นะ เอาเวลาไปคิดว่าจะกินอะไรดีกว่านะ โน่นร้านนู้นน่ะดูคนเยอะ ไปร้านนู้นกันดีกว่า ตามใจ สวัสดีค่ะ ลูกค้าเยอะจังเลยนะคะ ช่วงนี้ลูกค้าเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ เมืองที่เคยเงียบเหงาเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างแล้ว ร้านเราก็เลยพลอยขายดีไปด้วยนะคะ ในเมืองมีเทศกาลอะไรงั้นเหรอคะ เปล่าหรอกค่ะ ฉันได้ยินมาว่าพบของหายากในเมืองนะคะ งั้นสินะคะ อ๋อ พวกเราขอเมนูที่ขายดีที่สุดได้ไหมคะ งั้นเป็นหมูหันนะคะ โอเคไหมฟินเซฟ จะสั่งอะไรก็สั่งเถอะ ฉันไม่มีแรงจะคิดแล้ว ดีเลย งั้นขอหมูหันสำหรับ2ที่นะคะ ค่ะ รับเป็นหมูหันนะคะ นี่ เราหมดแล้ว ค่ะค่ะ ไปเดี๋ยวนี้แหละ พูดอย่างกับเป็นความลับสุดยอดแต่เหมือนทั้งทหารรับจ้างกับคนในกิลด์มารวมตัวกันที่นี่หมดเลยนะ ข้อมูลจากวิหารก็งี้แหละ ไอ้หมอนี่แกเป็นคนจากกิลด์ไหนถึงได้กล้ามาอวดดี คุณนั่นแหละเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน พวกคุณเป็นใครถึงได้ชอบหาเรื่องคนอื่นนะฮะ คนอย่างแกไม่ต้องรู้หรอกตามฉันออกมานี่เลย เป็นบรรยากาศที่ชวนให้ท้องอืดระหว่างกินสุดๆ นั่นน่ะสิ เรามาที่แบบนี้ได้ไงเนี่ย นี่พอเถอะ ปล่อยฉันไอ้บ้านั่นมันหาเรื่องฉันก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแกร้อนตัวเองหรอกเหรอ ไอ้เวรนี่ โอ้ยบอกให้พอได้แล้วไง ดูเหมือนจะจบง่ายอยู่นะ ดูเธอเสียดายจังนะ ใจเย็นก่อนพวก ซะที่ไหน ฉันรักสงบจะตาย คนพวกนั้นคือกิวอารันเดย์ ขืนไปยุ่งไม่เข้าเรื่องกิวพวกเราจะซวยเอา คนพวกนั้นมาจากกิวดังสินะ ก็คงงั้นอย่าไปมองสุ่มสี่สุ่มห้าล่ะ เอาเถอะพ่อตาขาว คนในเมืองคงลำบากกันแย่ ขืนเป็นแบบนี้อีกหน่อยสงครามจากเมืองแร่ได้เริ่มขึ้นเร็วๆแน่ จะว่าไปชื่อกิวที่ผู้ชายพวกนั้นพูดเมื่อกี้ก็คุ้นๆอยู่นะ ฉันเคยได้ยินจากที่ไหนนะ ฉันคงคิดไปเองละมั้ง เพื่อนๆว่าไงคะ คุณครูฮันนาคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่า อาจจะมี ลูกศิษย์ของครูฮันนาสักคนที่เป็นหัวหน้ากิลอารันเดย์ ตอนที่ 49 ต้องเข้าแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้ไปรับชมกันต่อตอนที่ 49 ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย